กราบขอโอกาสท่านพระอาจารย์กันจิตสุทธิจิตโตซึ่งเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ของพวกเราชาวบ้านไทยทุกๆท่าน ขอ สวัสดีเจริญในธรรม ท่านผู้ใคร่ต่อธรรม ที่มาปฏิบัติธรรมมาทำบุญ ที่บ้านไทยแห่งนี้ทุกๆท่าน มาคราวนี้เปลี่ยนแปลง ไปมาก สถานที่ตรงนี้ อยากจะเรียกว่าเป็นวัด วัดบ้านไทยได้เลยไหม วัดเป็นที่อยู่ของพระ จะเรียกสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์หรือวัด หรืออะไรก็ช่าง พ่อแม่ครูอาจารย์แบนเคยพูดว่า จะเรียกอะไรก็คือ ที่อยู่ของพระนั่นเอง ตรงนี้ก็คือที่อยู่ของพระ ผู้มาปฏิบัติธรรมนั่นแหละคือพระ จิตใจเป็นพระ มีความ ปรารถนาที่จะทำให้จิตใจของตนเองเป็นพระ ถ้าไม่ปรารถนาที่จะทำให้จิตใจตัวเองเป็นพระ ก็คงไม่คิดมาปฏิบัติธรรม สนุกสนาน แบบชาวโลกเข้าไป ก็สุขอยู่แล้วสบายอยู่แล้วเพราะเราเคยชินอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ทำไมเรากลับ ชอบใจที่จะมาปฏิบัติธรรม มาฟังเทศน์ฟังธรรมมารักษาศีล นี่แสดงว่า จิตเราทั้งหลาย มีความปรารถนาที่จะให้จิตใจของเราเป็นพระ สถานที่ตรงนี้ เป็น สัปปายะ มากๆดูแล้วสัปปายะกว่าที่วัดของเราเสียอีก ทำไมจึงว่าเป็นสัตว์ อืม อ่ะอ่าอ่ามันขออนุญาต จะติดกันก็ตอนนี้แหละ ตั้งนานไม่ติดมาติดตอนเทศเดี๋ยวแหละ ขออนุญาตถอดหน้ากากกันแล้วกันนะ ว่าสถานที่ตรงนี้ เป็นสถานที่สัปปายะ ดูเหมือนว่าจะสัปปายะกว่าที่วัดของเราเสียอีก เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม เพราะเป็นสถานที่สะอาด สว่างสงบ ที่ไหนเป็นที่สะอาดสว่างสงบนั่นแหละซึ่งเป็นที่ที่เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม และเหมาะแก่การ เข้าถึงธรรม บรรลุธรรม ท่านทั้งหลายโชคดีมากๆอยู่ต่างที่ต่างทางต่างถิ่นกันแต่กลับมารวมตัวกันในที่สัปปายะ ในที่ที่เหมาะแก่การ บำเพ็ญสมณธรรมแห่งนี้ แต่สถานที่อย่างเดียวไม่พอ ท่านจะต้องมีครูบาอาจารย์ ที่มีธรรม ที่ปรารถนาดี เสียสละมาช่วยอบรมสั่งสอนพวกเราทั้งหลาย เหมือนกับท่านพ่อแม่ครูอาจารย์คันชิตของเรา ที่เมตตา เสียสละ มาช่วยอบรมสั่งสอนพวกเรานานหลายปี ซึ่งสุขภาพขององค์ท่าน ก็เสื่อมโทรมไปตามอายุสังขาร แต่ด้วยจิตใจที่ปรารถนาดีต่อลูกศิษย์ ต่อท่านทั้งหลาย จึงได้เสียสละ มาด้วยใจ ฉะนั้นท่านทั้งหลายจึงเป็นลูกศิษย์ขององค์ท่าน ขอให้ตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ ฟังตั้งใจฟัง แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติให้เห็นจริง เราเชื่อในองค์ท่าน เพราะอยู่กับองค์ท่านมานาน องค์ท่านเป็น พระอนุสาวนาจารย์ของเรา ในใบสุทธิของเรา จะเปลี่ยนสักกี่ครั้ง ชื่อพระอาจารย์คันชิตสุทธิจิตโตก็ยังอยู่ในใบสุทธิของเราเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ไม่มีทางที่เราจะลืมได้ มีไม่กี่คนเท่านั้นมีไม่กี่องค์เท่านั้นที่ เราต้องจำตลอดชีวิต เพราะเกี่ยวข้องกันมาผูกพันกันมา อยู่ดีๆก็ได้มาเจอกันใกล้ๆกันอีก นครปฐมกับสุพรรณก็ใกล้กันอยู่แล้วติดกันอยู่แล้ว ก็ได้มาเจอกันตรงนี้มาพบกันอีกเหมือนมาพบญาติเก่า เราทั้งหลายก็เหมือนเป็นญาติกัน เคยเกี่ยวข้องกันมาถึงมาพบกันในชาตินี้อีก เราเวียนว่ายตายเกิดมามากภพมากชาติ ทำไมถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะมันมีเชื้อเกิด ถ้าเราไม่มีเชื้อเกิด มันก็ดับไปแล้ว นิพพานไปแล้ว เพราะเรายังมีเชื้อเกิดเราจึงต้องเกิดแล้วจะเกิดที่ไหน อันนั้นก็แล้วแต่ บุญกรรมที่เราทำมา แต่ที่รู้ๆว่าชาตินี้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว ได้พบพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ประเสริฐที่เมตตาต่อเรา เสียสละเพื่อพวกเราฉะนั้นที่เหลือเป็นเรื่องของเรา ที่จะทำเราให้ถึงธรรมให้ได้ ให้พ้นทุกข์ให้ได้ ถึงบอกว่าที่จะเป็นที่สัปปายะเพียงใดก็ตาม แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามไม่ขยันหมั่นเพียร มันไปไม่ถึง เกือบสามสิบปีมาแล้ว ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ ได้พูดกับสมเด็จพระนางเจ้า เราก็อยู่ในที่นั้นด้วย ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์ได้อยู่ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ สมเด็จ พระนางเจ้า ไปกราบเยี่ยม พ่อแม่ครูอาจารย์พูดว่า ข้อวัดปฏิบัติที่เราพาดำเนินมานั้นเรามั่นใจว่าไม่ผิดผิดพลาด คำคำนี้ยังก้องอยู่ในใจเราเสมอมา เรามีครูบาอาจารย์เราต้องเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ของเรา ว่าท่านจะพาเรา ไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ด้วยความเชื่อมั่น ก็จะทำให้เราขยันหมั่นเพียร ด้วยความเคารพด้วยความรัก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เราควรจะรักษาไว้ เหมือนกับจิตใจของเรา ที่มีค่ามากเพราะอยู่ในร่างกายที่เป็นมนุษย์ ถ้าจิตใจดวงใดที่ไม่ได้อยู่ในร่างกายที่เป็นมนุษย์ มันก็แทบไม่มีความหมายอะไร สัตว์โลกทั้งหลายมีมากมายก่ายกอง แต่ผู้ที่จะบรรลุธรรมได้ก็คือมนุษย์เรา เพราะนั้นเมื่อเราโชคดี จะว่าโชคดี มันคือกรรมดีของเราต่างหากเราที่เราทำมากุศลธรรมมา กุศลที่ทำมาเป็นกรรมดีของเรา ที่ทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ก็เหลือแต่ การประพฤติปฏิบัติ ตามที่ครูบาอาจารย์ สั่งสอนอบรมพาดำเนินมา นั้นหน้าที่ ที่เหลือของเรานี่คือเร่งความเพียร วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรไม่ใช่เพราะคิดเอาด้นเดาเอา หรือปรารถนาเอาเฉยๆนั้นท่านทั้งหลายจะต้องแข็งแกร่งไว้เสมอ ต้องอดทนเป็นเยี่ยม มีความเพียรเป็นเลิศ มีสติอยู่ตลอดเวลาสำรวมอยู่ตลอดเวลา พยายามกดตัวเองอย่าไปกดคนอื่นหรืออย่าไปกดใครๆทั้งสิ้น มีเป้าหมายอยู่ที่ตัวของเราเอง เพียรอยู่ที่ตัวของเราเอง ไม่ส่งจิตออกนอกซึ่งเป็นสมุทัยซึ่งท่านพระอาจารย์ได้เทศไปแล้ว ความอยากทั้งหลายนั้นมันเป็นตัวสมุทัยที่ทำให้ปิดกั้น ทางพ้นทุกข์ของเรามันทำให้เรามีแต่ทุกข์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  แม้แต่การบรรลุธรรม ก็ไม่เอาความอยากเข้ามาเกี่ยวข้องมีหน้าที่ทำเหตุดังที่ท่านอาจารย์ได้ ได้เทศให้ฟัง ทำอย่างเดียวมีหน้าที่ทำก็ทำทำ ปฏิบัติอย่างโง่โง่แต่ไม่โง่ ทำแบบไม่รู้ไม่ชี้อะไร อย่าไปรู้เกินที่มันมันรู้ มันยังไม่รู้ก็อย่าไปสนใจมัน ให้สนใจทำให้มาก ซื่อตรงต่อข้อปฏิบัติของเราทำไปทำไปทำไป วันคืนเดือนปีไม่ต้องสนทั้งสิ้น ทุกวันคือปัจจุบันทุกวันคือการกระทำกระทำลงที่ไหน กระทำลงที่กายที่จิตของเรานั่นเองไม่ใช่ที่ไหนหรอกที่กายที่จิตของเรา ตำรามีมากมายก่ายกองในโลก ตำราก็ไม่ได้ช่วยให้ใครพ้นทุกข์ได้ ธรรม ที่เกิดขึ้นจากการเห็นรู้เองในตัวของเรานี่แหละ ที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ อันอื่นมันเป็นชื่อยาแต่ตัวยาจริงๆนั่นคืออยู่ใน กายและใจของเราในผมขนเล็บฟันหนังในร่างกายของเรานี้ หาลงในตัวเรานี้ให้เห็นความจริงในตัวของเรานี้ ที่เราสงสัย เรียนรู้จากตำรามันก็อดสงสัยไม่ได้เพราะมันยังไม่เคยสัมผัส ไอ้ความสงบเป็นอย่างไรสติเป็นอย่างไร มันเขียนอยู่ในตำราเท่านั้นแต่ความสงบและสติ ตัวจริงๆมันเป็นอย่างไร มันต้องเกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเรา เราจึงจะเห็นความสงบอันนั้น เห็นตัวสติว่ามีสตินี่มันยอดอย่างไร ไอ้ตอนที่ไม่สติมันเสียหายอย่างไรเราก็รู้ อยากรู้อะไร ต้องลงมือประพฤติปฏิบัติอย่าเอาแต่ความเชื่อเฉยๆ ต้องลงมือประพฤติปฏิบัติ ข้อสงสัยจะได้หมดไปใครจะมาพูดยังไง จะมาชักจูงเราให้ไปทางไหนไม่ไปแล้ว เพราะมั่นใจว่าที่พ่อแม่ครูอาจารย์ เทศสอน ตลอดมานั้นมันเป็นจริง พระองค์ท่านสอนจากไหนพระองค์ท่านจากข้อปฏิบัติ ปฏิบัติจากคำสอนของใคร ก็จากครูบาอาจารย์และจากพระพุทธเจ้าสืบสืบกันมา เนี่ยสิ่งเหล่านี้ พออธิบายพอยกเหตุผลให้ เราสามารถฟังได้ ดังนั้นข้อปฏิบัติจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกๆคนที่ใคร่ต่อการพ้นทุกข์ ขาดความเพียรไม่ได้ ความขาดความอดทนก็ไม่ได้ สิ่งที่พระเจ้าสอนไว้มีความหมายมีความสำคัญทั้งหมด เมตตาก็สำคัญกรุณาก็สำคัญมุทิตาก็สำคัญอุเบกขาก็สำคัญ ถ้าไม่สำคัญไม่มีประโยชน์ พระเจ้าไม่ทรงเทศนาเอาไว้ เพราะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงเทศนาไว้ที่ครูบาอาจารย์ นำมาเทศนาเผยแผ่นั้น ขอให้สนใจ ใส่ใจ ฟังแล้วก็น้อมเอามาพิจารณาให้เห็นจริง อันนี้จะเกิด เป็นปัญญาไม่ใช่สัญญาแล้ว เราฟังเฉยๆไม่คิดไม่พิจารณาอะไรมันก็แค่สัญญาเป็นความจำเอาไว้เฉยๆ ถ้าเป็นปัญญาเมื่อไหร่นะเป็นญาวิเศษทันทีดังนั้นทุกข์ที่เกิดขึ้น ทุกเมื่อเชื่อวันนี้ จะดับได้ก็ดับด้วยปัญญาจากความรู้แจ้ง เห็นจริง รู้รอบในกองสังขารของเรานี้ทุกวันเจอแต่สังขารทางรูปธรรมนามธรรม มันหนีไม่พ้นหรอกสังขารนี้ เราอยู่กับสังขารเราจะดับได้อย่างไรก็ต้องรู้ความจริง รู้ความจริงจากไหนจากข้อปฏิบัติที่พวกเราทั้งหลายใส่ใจมาประพฤติปฏิบัติกันอย่างสม่ำเสมอ คำว่าสม่ำเสมอนั้น ท่านทั้งหลายจะต้องใส่ใจสนใจจริงใจตั้งใจให้มาก อย่าทำ แค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ย่อนยาน ไม่นำพาต่อข้อปฏิบัติแล้วไปรอรอบใหม่ที่จะจริงจังใหม่ อันนั้นยังไม่ดีพอไม่อยากจะบอกว่าใช้ไม่ได้ ต้องสม่ำเสมอต้อง ทุกวันทุกเวลาและทุกสถานที่ด้วย เพราะที่ไหนก็มีภัยทั้งนั้นที่ไหนไม่มี ความแก่ความเจ็บและความตายไม่มี มีภัยทั้งหลายเกิดขึ้นอยู่ทุกที่ ในวัดก็มีคนแก่คนเจ็บคนตายได้ ที่ไหนก็มีในป่าในเขาในเมืองเล็กเมืองใหญ่ยิ่งเยอะแยะไปหมด มันที่ไหนที่ไหนก็มีแต่ภัยแล้วเราจะประมาทได้อย่างไร ทุกวัน จงตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาท เดินหน้าต่อไปอย่างมีเป้าหมาย มีหางเสือคือสติคอย คอย บังคับเอาไว้ให้ดีให้มันตรงทิศทางที่เราจะเดินไปข้างหน้า ถ้า ไม่มีหางเสือคือสติคอยบังคับเอาไว้ให้ดี หมด เป้าหมายมันว่างเปล่าหมดเหมือนกับ ยิงปืนไปแล้วไม่ถูกเป้าเลยมันไปทางไหนหมดไม่รู้ นั้นทำยังไงจะให้มันถูกเป้ามันต้องมีเป้าหมายแล้วก็มีที่คัดท้ายให้ดีให้ตรงไป นั้นพุทโธธัมโมสังโฆ ยังเป็นที่พึ่งแก่เราอยู่ถ้าเราเอาพุทโธธัมโมสังโฆ มาใส่ไว้ในจิตในใจของเรา ให้คิดว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่ พระเจ้าไม่ได้นิพพานจากเราไปไหน เพราะไม่งั้นพุทธังสรณังคัจฉามิมาท่องกันทำไม เพราะเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้ายังอยู่ ความเป็นนามธรรมเป็นพุทธะ ถ้าเราปฏิบัติเราก็จะเข้าถึง ธัมมังสรณังคัจฉามิพระธรรมก็ยังอยู่ สังฆังสรณังคัจฉามิพระสงฆ์ก็ยังอยู่ เหมือนครูบาอาจารย์ ที่ว่าท่านละสังขารไปแล้วสังขารไปแล้ว ถ้าลูกศิษย์คนใดว่าท่านละสังขารไปแล้ว เหมือนกับคำสอนของท่านหายไปด้วย ถ้าคำสอนขององค์ท่านที่สอนไว้ยังอยู่ในลูกศิษย์คนใด หมายความว่าครูบาอาจารย์ของตนยังอยู่ นั่นครับพ่อแม่ครูอาจารย์ขันชิตนี่แหละ ท่าน จะมีลมหายใจหรือไม่มีลมหายใจก็ตามคำสอนของท่านถ้ายังอยู่ในจิตใจของลูกศิษย์ทั้งหลาย หมายความว่าองค์ท่านยังอยู่กับเรา เราคิดของเราอย่างนั้นจริงๆนะเราไม่คิดว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ของเราละสังขารไปแล้ว ท่านเคยมาเยี่ยมอาสนะขององค์ท่านที่ ที่ปูไว้ให้องค์ท่านนั่งเราก็ยังเก็บเอาไว้ เก็บไว้ไม่ที่ระลึกองค์ท่านยังอยู่ คำสอนขององค์ท่านก็ยังอยู่ เต็มไปหมดในในหัวจิตหัวใจของเรา เราจึงภูมิใจว่าเรามีครูบาอาจารย์เหมือนกับท่านทั้งหลาย ที่มีครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์ขันชิตมาอบรมสั่งสอนถ้าเราภูมิใจในองค์ท่าน ก็คิดว่าองค์ท่านยังอยู่ถึงจะกลับไปภูไม้หาวแล้วก็องค์ท่านก็อยู่ตรงนี้ เพราะคำสอนขององค์ท่านยังอยู่ ถ้าคิดอย่างนี้ เราจะไม่พลากจากพระพุทธเจ้า ไม่พลากจากครูบาอาจารย์เราไม่ เงียบเหงาว้าเหว ยังอบอุ่นอยู่เสมอเหมือนกับพ่อแม่อยู่กับเราตลอดเวลาเราอบอุ่นแค่ไหนเพียงไร ครูบาอาจารย์อยู่กับเราตลอดเวลาเราก็อบอุ่น แค่นั้นเพียงนั้น นั้นให้ระลึกว่าองค์ท่านยังอยู่คำสอนขององค์ท่านยังอยู่ แล้วประพฤติปฏิบัติตามให้จริงจัง เราจะพบกับ ทั้งความสงบ สันติมีความสุข สุขอื่นยิ่งกว่า ความสงบมันไม่มีแล้วล่ะนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ก็ลองดูซิว่ามันจริงหรือเปล่า ขณะที่จิตใจว้าวุ่นด้วยอำนาจของกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ช่วงนั้นความสงบมันไม่ได้อยู่หรอก มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ถ้าความสงบมาเมื่อไหร่ หมายความว่า กิเลสทั้งหลายมันถูกระงับไป มันถูกกดไว้ความโลภไม่มีนะตอนนั้น ความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทมันหายไปไหนหมดณช่วงนั้น นั่นแหละคือช่วงที่มีความสุขมันสงบแล้วและทำยังไงให้สงบตลอดไป เราก็ต้องมีความสำรวมระวังมีสติอยู่ตลอดเวลาก็อาศัยการฝึกให้เข้มข้นอยู่เสมอ ไม่ปล่อยปละละเลยไม่ว่าขณะที่ เราจะทำอะไรก็ตาม เราจะไม่ทิ้งความสงบในจิตในใจ ให้มันสะอาด มันสว่างมันสงบอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ที่ไม่สำคัญแล้วถ้ามันสงบ ในจิตในใจมันสะอาดมันสว่างอยู่ในใจที่ตรงไหน มันก็สู้ในใจเราไม่ได้ถ้าที่ไหนสะอาดสว่างสงบแต่ใจเรามันไม่สงบ ใจเรามันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความอยากมีแต่ความทุรนทุราย มันจะสุขได้อย่างไร เพราะที่มันสุขไม่เป็น ที่สุขที่ทุกข์นั้นมันคือใจของเราตัวของเรานี้ต่างหากเพราะนั้นเป้าหมายให้ทุกคนนักปฏิบัติทั้งหลายผู้มุ่งต่อการพ้นทุกข์ มุ่งในตัวของเราเป็นสำคัญอยู่กับตัวของเราให้มากนั่นแหละคือข้อปฏิบัตินั่นก็คือการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ก็หวังว่าการให้ ธรรมะข้อคิด พอสังเขปในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายไม่มากก็น้อยบุญกุศลที่อาตมาภาพ ได้บำเพ็ญมาแล้วทุกภพทุกชาติและชาตินี้ ได้สร้างพระมหาเจดีย์ขอบุญทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญา มีดวงตาเห็นธรรมพ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ